และนี่
อันเนี้ย fever ที่สุดเป็นปลาดุกทอดกรอบของทางร้านเรานะคะ
ใช่แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะยังหรือว่าคลิปออกไปแล้วหรือออกก่อนออกหลังคลิปนี้ไม่รู้แต่ตอนที่ทำคลิปเนี้ย ห่อหมกเราเพิ่งออก
ใช่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะตามมาด้วยคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมาดู
ค่ะ
แล้วผมชิมแล้วอร่อยมาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับพี่โดโด้สวัสดี FC
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกช่วยกินตะบายในช่องยูทูบ
เพื่อนๆครับ นี่ผมอยู่ ที่ห้าง เดอะมอลล์งามวงวานครับ
ถ้าเราไม่ชิมเองเราจะไม่สามารถรู้ได้
เดินเข้ามาในชั้นซุปเปอร์นะอยู่ชั้น G
และถ้าใครที่ชื่นชอบฟังแล้ว
เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ
อยากจะซื้อไปกลับบ้านเอาไปทดลองนะคะทำเมนูอาหารของท่าน
บรรยากาศเดินเข้าไปที่ร้าน
วันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย4
เชฟนิ่มกัน นี่ครับ เชฟเชิญนำทางไปเลยครับ
เราแถมเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นแบบนี้นะคะ
พี่โดตามไปตามไป
ไป ตามไป
มีสองสีให้เลือกเอากลับบ้านไปเลยนะคะ วันนี้เรามีของมาให้ด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจอยากได้หมูชีวานะคะลองเอากลับไปนะคะทำที่บ้านมาเลยค่ะวันนี้4 แพ็คนะคะแถมกระเป๋าเก็บความเย็น
เชฟนิ่ม พาไปที่ร้าน ของครัว สามพี่น้องนะครับ ที่อยู่ใน ชั้น G
กระเป๋าเก็บความเย็นของเรา
เดอะมอลล์งามวงวานครับ
หมูชีวาของเราตอนนี้หลายๆคน
นี่ต้องเดินเข้ามาใน
อยากได้
ซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์อยู่ด้านนี้
ซื้อได้เลยทุกชิ้นส่วนนะคะ
ก็เดินเข้ามา ด้าน ขวานี่ก็เป็นโซนเกี่ยวกับอาหาร มีอาหารหลากหลายเลยครับ
ชีวา
นี่ครับ แล้วก็จากคลิปครัวสามพี่น้องนะ เดี๋ยวเอาหน้ากากออกก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็น ก็จากคลิปครัวสามพี่น้องนะครับที่ได้รันออกไปก็ได้รับการตอบรับแล้วก็มี FC ถามเข้ามากันเยอะเลยว่าครัวสามพี่น้องอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็จะไปซื้อจะไปหาอะไรที่ไหนซึ่งในคลิปก็ดูเหมือนว่าเราอยู่ที่ครัวสีชมพูนะ ก็คือครัวที่ผลิตอาหาร คลิปก่อนหน้านี้ EP 1ก็เราก็อยู่กับ คุณนิ่มนะครับวันนี้คุณนิ่ม นี่อยู่นี่แล้วครับคุณนิ่มสวัสดีครับคุณนิ่มครับ นี่ฮะวันนี้คุณนิ่มพาผมมานี่ที่เดอะมอลล์
งามวงวานค่ะ
งามวงวาน แล้วตรงนี้ก็คือหน้าร้าน
ของ เอง
ของคุณนิ่มเอมที่เป็นครัวสามพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก FC ว่า ถ้าเกิดอยู่แถวแถวเดอะมอลล์งามวงวานก็เข้ามานี่เลย
ใช่
ตรงนี้คือส่วนไหนฮะชั้น G
ในชั้นจีในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ครับ
เราจะเห็นชื่อ
เราเดินเข้ามาในซูเปอร์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เดินผ่านช่องคิดเงินซูเปอร์เข้ามาเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็นี่หน้าร้านเนี่ยฮะ ตอนนี้จะเป็นชื่อว่าน้ำพริกณัฐยาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเปลี่ยน
เป็นครัวสาม
ครัวสามพี่น้อง
ค่ะในโลโก้ที่เรามีมาให้
อีกไม่นาน ใช่แต่ก็อยู่ที่เดิมตรงนี้
ที่เดิมค่ะ
นี่ มาดูกันหน่อย <laughs> คุณนิ่มช่วยแนะนำหน่อยฮะหน้าร้านของเราตรงนี้มีอะไรบ้างฮะ
แล้วร้านของเราจะมีพวกน้ำพริก ตำสดนะคะ
อ่า
อันนี้จะมีมะ ผักลวกแล้วก็จะเป็นผักดิบแล้วก็ผักทอดนะคะ
ครับ
และอันนี้ก็จะเป็น
คุณนิ่มพูดดังนิดนึงก็ได้ครับแข่งกับเสียงประกาศหน่อย
แล้วก็อันนี้มันจะเป็นน้ำพริกแห้งๆนะคะเป็นน้ำพริกแห้งๆเอาไว้คลิปหน้าทางร้านเราจะทำโชว์นะคะ
<laughs> อ๋อ อ่าครับ
อันนี้เป็นน้ำพริกพวกปลาทูแห้งน้ำพริกหนุ่มนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำพริกขี้กา อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบอันนี้เป็นน้ำพริก
อืม
กะปินะคะอันนี้เป็นน้ำพริกนรกค่ะ
อืมครับ และนี่
อันนี้ fever ที่สุดเป็นปลาดุกทอดกรอบของทางร้านเรานะคะ
ใช่แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะยังหรือว่าคลิปออกไปแล้วหรือออกก่อนออกหลังคลิปนี้ไม่รู้แต่ตอนที่ทำคลิปเนี้ย ห่อหมกเราเพิ่งออก
ใช่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะตามมาด้วยคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมาดู
ค่ะ
แล้วผมชิมแล้วอร่อยมาก
แล้วก็อันนี้จะเป็นต้มใส่บัวนะคะ
อืม
อันนี้เป็นต้มใส่บัวคนโบราณชอบมากนะคะใส่บัว เราจะมีจำหน่ายที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะอันนี้จะเป็นมะระตุ๋นค่ะ
อื
มะระตุ๋นเห็ดหอมนะคะ
ม ครับ
อันนี้จะเป็นต้มจืดผักกาดอันนี้ผัดฉ่าปลาดุกค่ะแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
ครับ
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ
โอ
อันนี้
้
แกงหอยสับปะรดที่เพื่อนๆชื่นชอบมากเลยนะคะหอยตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อต่อไปเดี๋ยวก็จะมีเมนูของครัวสามพี่น้อง
นี่นะคะ นี่ใช่ถ้า
โชว์นะฮะ
จะทานก็สั่งที่บ้านได้นะคะ
ครับ
อันนี้เป็น เมนูแกงผักบุ้งนะคะ แกงผักบุ้งเทโพนะคะหมูชิ้นใหญ่ๆอยู่ด้านนี้เลยค่ะ
เทโพ ครับ อืมข้างบน
นี่นะคะ
ข้างบนนี่ก็มี
ข้างบนนะคะอันนี้จะเป็นมัสมั่นไก่ไว้จะมีคลิปหน้านะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้มจืดหน่อไม้หวานนะคะค่ะ
อืม ใช่ฮะ คลิปหน้าหรือว่าเดี๋ยวคลิปออกก่อนไม่รู้นะ <laughs> ลองดู
อันนี้ไม่ใช่ร้านเราละ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ร้านเราแล้วร้านเรามีมาแค่นี้
ใช่
นี่ครับ ก็ เพื่อนๆนอกจากที่จะอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์งามวงวานก็เข้ามาซื้อ นะเข้ามาซื้อที่นี่ได้ นะครับก็มาเจอน้องน้องก็มีลูกน้องของ เชฟนิ่มคอยต้อนรับอยู่นะฮะ แล้วก็หรือ เข้ากลุ่มไลน์ที่ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาหาเชฟนิ่มก็ได้
ค่ะ
หรือผมจะมีลิ้งค์เข้ากลุ่มไลน์ ของเชฟนิ่มก็กดไปปุ๊บก็วิ่งเข้าไปไลน์ก็ไปคุยกันได้จะไปสั่งอาหารสั่งอะไรมีส่งไหมฮะ
มีส่งค่ะ
ก็บอกว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้
แล้วก็มีร้านในตลาดอีกร้านหนึ่ง
มีร้านขายตลาดเย็นอยู่ที่ตลาดชาวสยามนะคะอยู่ย่านบางกรวยค่ะ
แต่ว่า ไม่ได้ขายตลอดเวลา
ไม่ได้ขายตลอดเวลาค่ะขายจะช่วงเย็นนะคะ
เชฟนิ่ม ช่วงเย็นของทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เมนูอาหารก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะไอตัวห่อหมกของเรา
เป็นจุดเด่นอันนี้
ก็ เป็นอยู่เด่นแต่ว่าวันนี้ไม่มี มันมักจะมีวันไหนฮะอ๋อหมดแล้วใช่ไหม
แต่วันนี้นั่นหมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วค่ะ
อ๋อหมดไปก่อนแล้วแหมมาช้านี่แค่บ่ายๆแก่ๆเอง <laughs> ฮะเนี่ยฮะตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนป้ายก็เป็นน้ำพริกนัทยาอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นครัวสามพี่น้องอยู่ตรงนี้ ครับ
เพราะว่า ถ้ามีลูกค้าเยอะขึ้นเราคงจะต้องตั้งหม้อตุ๋นที่นี่เลย
อื ม
คือแบบว่าให้เด็กจ้างเด็กมาหยอดแล้วก็ตุ๋นที่นี่ให้ลูกค้าเห็น
อ่าครับ
ถ้าถึงเวลานั้นแล้วลูกค้าแบบว่าคือเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยลูกค้ามาที่นี่ก็สั่งที่นี่ได้ที่เดอะมอลล์ได้ค่ะ
อืม ครับ เราหิวยัง ไปหาขนมกินนะ <laughs> บรรยากาศครับหน้าร้านของเชฟนุ่นก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะมีอาหารญี่ปุ่นตรงนู้นก็ด้านหน้าของเดอะมอลล์งามวงวานนะฮะออกไปทางนี้ ใช่ แต่ว่าเข้าง่ายๆก็มาที่ชั้น G แล้วก็เดินผ่านทาง ที่ คิดตังใช่ไหมคิดตังของอะไรตรงนี้เขาเรียกว่า
กูเม่ค่ะ โกเม่
โคเม่ ใกล้ๆกันตรงนี้ ต้องเดินเข้ามาด้านในของซูเปอร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะซุปเปอร์เดินตรงเข้ามาเลย
เดินตรงเข้ามาครับโอเคครับสีชมพูบรรยากาศครัวสีชมพู ของครัวสามพี่น้องครับตรงนี้เป็นจุดที่ ทำอาหารออกมานะฮะเพื่อนๆที่จะมา รับอาหารหรือว่าจะสั่งอาหารนอกจากจะติดต่อทางไลน์ทางโทรศัพท์แล้วก็หรือว่าจะเข้ามารับเนี่ยก็ มาตรงนี้เลยครับตรงนี้คือหน้าร้าน เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะเดี๋ยวนั่งรถเดี๋ยวกำลังจะกลับเดี๋ยว ขับรถออกไปแล้วก็บอกเส้นทางเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ เรากำลังจะกลับครับเรากำลังจะกลับเดี๋ยวเราจะ ออกจากครัวสีชมพูบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณตั๊กถือไว้เดี๋ยวผมกลับรถครับ เดี๋ยวเราจะให้ชม เส้นทาง นะฮะ คุณตั๊กถ่ายให้เห็นบ้านสีชมพูหน่อยครัวสีชมพู นะครับ เดี๋ยวถอยออกนะครับอันนี้เรียกว่าซอย ชัยพฤกษ์นะครับหมู่บ้านชัยพฤกษ์หมู่บ้านชัยพฤกษ์ พี่หมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านราชพฤกษ์วิลล่าผมพูดผิดตรงนี้เป็นซอยหมู่บ้านราชพฤกษ์วิลล่านะครับแล้วก็เนี่ยฮะ ถ้าเข้ามาเนี่ยให้สังเกตทางซ้ายก็จะเจอบ้านสีชมพู หรือเมื่อกี้นี้ก็คือผมจะเรียกว่าครัวสีชมพูของครัวสามพี่น้องครับ เรามาดูเส้นทางออกไป ตรงนี้ประมาณ200เมตรครับเพื่อนๆ200เมตรตรงไปเนี่ยก็จะไปชนถนนราชพฤกษ์ ที่เห็นบนนั้นก็คือรถไฟฟ้าครับ สถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้กับ ครัวสามพี่น้องก็คือสถานีบางพูน นะครับนี่ เนี่ยฮะถนนเดี๋ยวพอ ประมาณ200เมตรฮะจากปากซอยเข้ามา เนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยคือถนนรัตนาธิเบศรครับ นะฮะ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนเนี่ยครับ นี่ครับตรงนี้ นี่สถานีรถไฟฟ้าบางพูนนะตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายกลับไปเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็น ส่วนตรงเนี้ย มาจากราชพฤกษ์ มาจากถนนราชพฤกษ์ ถ้าวิ่งรถมาตรงถนนราชพฤกษ์เนี่ยจะเห็นป้ายว่า สะพานพระนั่งเกล้าเลี้ยวขวาไปแต่เราไม่เลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้ายแล้วอยู่เลนนี้นะฮะเลนด้านในเข้ามานิดนึงก็จะเจอปั๊มน้ำมันปตท.นะครับปั๊มน้ำมันปตท.ปุ๊บเนี่ยเข้ามาสังเกตป้ายรถเมล์เนี่ยนะฮะแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนี้เลยนะครับที่เรามาจากทางด้านนี้ เดี๋ยวไปปิดคลิปให้เพื่อนเห็นสถานีรถไฟฟ้าตรงนู้นนะครับแล้วก็ ลาจากกันไปตรงนี้เลยครับเป็นการนำทางมา ครัวสามพี่น้องครับ อันนี้ก็จะไปทะลุถนน บางบัวทอง ไปทางบางบัวทองนะอย่างเงี้ย ขึ้นทาง ขึ้นถนนบางบัวทองนะ นี่ครับ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยฮะ นี่แหละครับ งั้นก็ แนะนำเส้นทางแล้วนะครับเจอกัน คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับโดสวัสดีครับ
ครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ บางอะไรบางพลูนะ พอลอลิงสระอูอ่ะบางพลูนี่ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เปิดปุ่มจอยและปุ่มสมัคร ซึ่งเป็นบริการใหม่ช่อง YouTube เพื่อสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยว กดสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ